ครับก็ขอสรุปนะครับเรื่องของการ เขียน pseudo code นะครับ เรื่องของ แล้วก็เรื่องของการแปลงจาก pseudo code นะครับเป็นภาษา C นะครับ ก็ pseudo code นะครับสรุปนิดนึงนะครับ ก่อนจะเขียนนะครับ เราก็ต้องเข้าใจนะฮะต้องรู้ input ก่อนนะแล้วก็ต้องรู้ output ก่อนนะว่าคืออะไรนะครับมีกี่ตัวนะครับ แต่ละตัวเนี่ย นะครับมีกี่ตัวนะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยมีชนิดนะฮะข้อมูลแบบไหนนะฮะจำนวนเต็มทศนิยม หรือว่าตัวอักษรนะครับเป็นตัวแปรชุดไหมนะครับ ถัดไปก็ ในการเขียนนะครับ pseudo code นะครับก็จะมีเรื่องมี สาม ส่วนนะครับ pseudo code มี สาม ส่วนก็คือ มี input นะครับมี process นะครับ แล้วก็มี output นะครับ ซึ่งนะฮะถ้าเราไปแปลงนะครับเป็นโค้ดภาษา C นะครับ มันก็จะออกมาเป็น สี่ ส่วนและมีส่วนหนึ่งงอกขึ้นมานะครับ ก็คือเรื่องของการ ประกาศตัวแปรนะครับ variable นะครับ declaration นะครับที่เหลือก็จะเหมือนกันนะก็มีการรับ input เข้ามานะครับ ซึ่ง input เนี่ยนะครับ การรับปุ๊บใช้คำสั่งตัวนี้ครับใช้คำสั่ง scanf นะครับ ซึ่งถ้าเกิดต้องการรับ ข้อมูลที่เป็น integer นะครับ ก็ใช้เป็น scanf เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย ampersand ด้วยนะครับ ข้างหน้าตัวแปรนะจะบอกว่ารับค่า n เข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ใส่เขียนประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะรับข้อมูลที่เป็น double นะครับ เป็นทศนิยมนะครับ ก็ต้องใช้ format นะครับเปอร์เซ็นต์ แอล เอฟ นะครับ แล้วก็รับค่าเข้ามานะที่บอกว่าต้องการรับค่าของ ราคาเข้ามานะครับ ก็เขียนประมาณนี้ครับ อันนี้คือการรับ input นะครับ ถัดไปนะครับ การ process นะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ที่อยากจะเน้นอีกรอบหนึ่งก็คือว่าด้านซ้ายมือนะครับของเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีตัวแปรได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีคำสั่งอื่นมายุ่งวุ่นวายด้วยนะครับ แต่ส่วนด้านขวามือบริเวณนี้ก็จะเต็มที่นะครับคุณใส่เครื่องหมายบวกลบคูณหารได้นะตามสบายนะครับ สุดท้ายนะครับฝั่งที่เป็น output นะครับ ส่วนที่เป็น output นะครับของการเขียนภาษา C นะครับ ก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ printf นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็ใช้เปอร์เซ็นต์ d นะครับ แล้วก็ ส่งค่าไปนะครับ สังเกตว่าไม่ต้องมีเครื่องหมาย ampersand เหมือนกับการรับค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการจะพิมพ์นะครับ ทศนิยมแล้วก็ใช้เป็น เปอร์เซ็นต์ f นะครับ แล้วก็ส่งค่าเข้าไปนะครับ ว่าต้องการจะพิมพ์อะไรเข้าไปนะครับ พิมพ์ราคาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าต้องการให้เป็นทศนิยม สองตำแหน่งนะครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์จุดสอง f นะครับ ก็แสดงผลเป็นทศนิยมแค่ สองตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการสรุปนะครับเรื่องของการเขียนนะ pseudo code นะครับ แล้วก็การแปลง pseudo code เนี่ยนะครับ ให้เป็นโค้ดภาษา C นะครับ